ชายคนหนึ่งเป็นผู้ที่มีจิตใจใสสะอาด ทุกวันจะต้องไปนั่งกรรมฐานวิปัสสนาที่ป่าแห่งนี้อยู่เสมอ บังเอิญผ่านสระบัวแห่งหนึ่ง เห็นดอกบัวกำลังออกดอกบานสะพรั่ง ดูแล้วงามตายิ่งนัก จึงคิดว่าหากเด็ดมาสักดอกแล้ววางไว้ข้างตัว กลิ่นหอมๆของดอกบัวคงจะทำให้สดชื่นขึ้นได้ไม่น้อย ว่าแล้วเขาจึงเอี้ยวตัวลงไปในสระไม้จะเด็ดดอกบัว ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงของชายคนหนึ่งดังกังวานมาแต่ไกล หยุดนะเจ้าหนุ่ม อย่าได้คิดเด็ดดอกบัวของข้าเป็นอันขาด ชายคนนั้นมองไปรอบๆแต่ไม่เจอใครเลย จึงตะโกนถามไปว่า ท่านเป็นใคร แล้วทำไมถึงมาบอกว่าดอกบัวเหล่านี้เป็นของท่าน ข้าเป็นเทพที่ดูแลสระบัวแห่งนี้ ดอกบัวทั้งสระนี้ก็เป็นของข้า เสียแรงที่เจ้าเป็นถึงผู้ปฏิบัติธรรม กลับมาแอบเด็ดดอกบัวของข้า ชายผู้นั้นรู้สึกละอายใจเป็นอย่างยิ่งจึงนั่งคุกเข่าขอขมาแล้วพูดว่า ท่านเทพแห่งสระบัว ต่อไปข้าจะไม่โลภไม่อยากได้ของสิ่งอื่นใดที่ไม่ได้เป็นของข้าอีก ชายหนุ่มกำลังสำนึกผิดอยู่นั้น ก็มีชายอีกคนกำลังเดินผ่านมาข้างสระเขาพูดกับตัวเองว่า ดอกบัวนี้ช่างสวยงามยิ่งนัก ถ้าเราเก็บไปขายในเมืองคงจะได้เงินมากพอที่จะทำให้ข้าได้เที่ยวเล่นไปอีกหลายวัน ว่าแล้วชายผู้นั้นก็กระโดดลงไปในสระเก็บดอกบัวทุกดอกในสระไปจนหมด ชายผู้ปฏิบัติธรรมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เทพเจ้าแห่งสระบัวจะส่งเสียงออกมาห้าม แต่นี่เขากลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ใจเขาเต็มไปด้วยความสงสัยเลยถามออกไปว่า ท่านเทพเจ้าข้าเด็ดดอกบัวไปเพียงดอกเดียว แต่ท่านกลับดุด่าว่าข้าอย่างรุนแรง แต่คนเมื่อกี้เอาดอกบัวไปทั้งสระท่านกลับไม่พูดอะไรเลยสักคำท่านเทพได้ยินก็ตอบว่า เจ้าเป็นนักภาวนาก็เหมือนผ้าขาวผืนหนึ่ง แม้จะมีรอยสกปรกเพียงเล็กน้อยก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่กับหนุ่มคนนั้นเป็นคนหยาบช้ามาแต่เดิม เหมือนดังผ้าขี้ริ้ว ถึงจะสกปรกหรือว่าดำไปอีกก็ไม่เป็นไร ส่วนเจ้าเองนั้นก็อย่านึกน้อยใจไปเลย ตรงกันข้ามควรจะดีใจซะมากกว่า ที่ข้อผิดพลาดของเจ้ามีคนเห็น และคนที่เห็นก็ยังมาชี้แนะให้เจ้าเดินไปในทางที่ถูกที่ควร นี่ควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่ใช่หรือ